วันนี้พวกเราอยู่กันที่ Sweet&Green farm ปากช่องเขาใหญ่ค่ะ ที่นี่เป็นฟาร์มผักผลไม้ปลอดสารพิษค่ะ มีผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษต่างๆ มากมายจำหน่ายด้วยนะคะ ที่ฟาร์มมีกิจกรรมให้เด็กๆ ได้เก็บผักและผลไม้ค่ะ วันนี้ก็เลยพาเด็กๆ ไปลุยเก็บมะเขือเทศกันค่ะ
ArmTum Family กินได้เลยใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ได้
พี่ตุ้มกินไปแล้ว
ทำอะไรกันคะเนี่ย
เก็บมะเขือเทศ
เก็บมะเขือเทศ พี่ก็บอกให้เก็บตั้งแต่สีอะไรได้เลย สีเหลือง สีส้ม
แต่ถ้าสีเขียวต้องเก็บแบบไม่มีใย
อ๋อ เออ มีสีเหลือง สีแดง โอ้ เก็บแบบสีเหลืองด้วย
เดี๋ยว
สีเขียวต้องไม่มีใยไม่เหรอ
ใช่เขาบอกว่าสีเขียวต้องไม่มีใยแล้วใยจะดูยังไง
สีเหลืองก็รสชาติเดียว พูดไง
ได้ค่ะน้องสังเกตนะคะ ถ้าเหลืองก็คือจะเป็นเหลืองจัดๆแบบนี้เลยนะ ถ้าสีเขียวเขาจะเป็นเขียวใสๆเหมือนลูกองุ่น แต่ถ้าลูกที่เขาเป็นเขียวแล้วมีเส้นใยขาวๆอันนั้นคือยังไม่สุกนะคะ เราจะไม่เก็บมานะ เราจะเก็บแค่ลูกสีออกจัดๆแบบนี้ อันนี้ตะกร้าค่ะ
ฝั่งนี้ เออ คือบอกว่ากลมๆน่าจะอร่อย
นี่กลมๆ
เด็ดเลย ฟึบ
เหมือนเชอร์รี่ เหมือนเชอร์รี่เลย
ว้าว ได้เต็มเลย
แต่อะไร
เก็บเต็มตะกร้าแล้วเราก็นำมาใส่ถุงกลับบ้านกันเลยค่ะ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงวันหยุดนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ArmTum Family กันด้วยนะคะ
ArmTum Family.